สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นไผ่เปร็งสุโขทัยนะคะ ไผ่เปร็งสุโขทัยส่วนใหญ่จะนิยมนำไปทำไม้ตะพดนะคะ ด้วยลักษณะของข้อปล้องที่ถี่ แล้วก็รากของเขาที่เวลาที่เขาแทงหน่อออกมาเขาจะมีความโค้งนะคะ รากแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้รากเดินดีค่ะทะลุถุงเลย ลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูการขุดไผ่ของทางสวนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ไม่ว่าจะเป็นแบบขุดเหง้าสดนะคะ หรือว่าเป็นแบบต้นพันธุ์ที่ชำถุงแล้วนะคะ ทักมาสอบถามกับทางสวนได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรือสามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ